การเดินทางท่องเที่ยวทำให้ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ และได้ทำความรู้จักกับเพื่อนในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกัน รายการเที่ยวไปตามใจฝันวันนี้ จะลัดฟ้าพาท่านผู้ชมไปเกาะสวรรค์ที่มหาสมุทรอินเดีย ชีวิต วัฒนธรรมที่นั่น เต็มไปด้วยความศรัทธา ความเชื่อที่น่าสนใจ บาหลี เมืองมรดกโลกของประเทศอินโดนีเซียครับ อำนวยการผลิตโดย Thaiphirom ชาแนล ดีสังคม คมปัญญา ภาประโยชน์ และจัดการเดินทางท่องเที่ยวโดยบริษัทอุลตราสกายจำกัดครับ การเดินทางสู่บาหลีใช้เวลาบินประมาณ สามชั่วโมงห้าสิบนาทีเราก็จะถึงสนามบินนานาชาติงูราไรจากสนามบินมุ่งสู่เมืองหลวงเดนปาซาใช้เวลาไม่นานนัก เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากสนามบินเท่าไหร่ เมื่อเรานั่งรถออกจากสนามบิน เราก็จะผ่านอนุสาวรีย์ของท่านงูราไร ซึ่งเป็นฮีโร่ของชาวบาหลี ท่านได้ต่อสู้กับชาวดัชในราวปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เมื่ออินโดนีเซียประกาศอิสรภาพ แล้วทหารดัชได้เดินทางมาพร้อมกับอาวุธท่านงูราไรก็นำชาวบาหลีเข้าต่อสู้จนกลายเป็นฮีโร่ของคนที่นี่ครับ ถัดมาอีกหน่อยก็จะพบกับภาพปั้นการรบของเทพแห่งสมุทรของฮินดู ทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศของชาวบาหลีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ บาหลีเป็นเกาะที่มีภูมิประเทศงดงาม เป็นหนึ่งในหมู่เกาะนับพันเกาะของประเทศอินโดนีเซีย และเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงรู้จักกันไปทั่วโลก ได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะครับ เกาะบาหลีตั้งอยู่ทางตะวันออกของเกาะชวา มีฐานะเป็นรัฐ มีผู้ปกครองตนเอง นับเป็นเกาะสุดท้ายทางฝั่งตะวันออกที่มีสภาพแวดล้อมเป็นแบบป่าฝนของเอเชีย ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศอินโดนีเซียนั้นนับถือศาสนาอิสลาม แต่ชาวบาหลีส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูครับ ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมนี้มาจากอินเดีย แต่ก็เป็นวัฒนธรรมแบบบาหลีฮินดู เราจะพบเห็นสัญลักษณ์ของความเชื่อเหล่านี้ได้โดยทั่วไปทั้งเกาะบาหลีเลยครับ หากเราได้พูดคุยกับคนบาหลีก็จะพบว่า เขามักจะมีคติความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความสมดุลของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่ว สีขาวสีดำ ซ้ายหรือขวาครับ เราจะเห็นภาพของความเชื่อโดยทั่วไปเลยล่ะครับ ทุกบ้าน ทุกสถานที่ ทุกหนทุกแห่ง เราจะพบกับศาลบูชาเทพเยอะแยะเต็มไปหมด การขับรถสัญจรที่นี่ก็เป็นรถพวงมาลัยขวาระบบเดียวกับประเทศไทยนะครับ ดังนั้นการข้ามถนนที่นี่คนไทยก็จะไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่ครับ แต่เรื่องเงินตราที่นี่สิครับ คุยกันเป็นแสนเป็นล้านรูเปียเลยทีเดียวครับเพราะแสนรูเปียก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนิดๆเท่านั้นเองครับ และเวลาที่นี่ก็เร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงครับ และในฐานะนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ดี เราก็ควรเคารพวัฒนธรรมของเขานะครับ ความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งสากลครับ ต่างก็มีระบบความเชื่อในเรื่องทางวัฒนธรรมที่เหมือนกันบ้าง แตกต่างกันบ้าง ชาวบ้านที่นี่จะดำเนินวิถีชีวิตวัฒนธรรมไปตามปกติ ทำพิธีกรรมตามความเชื่อของศาสนาตน ให้นักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นได้เห็น และได้เรียนรู้วัฒนธรรมได้ทุกวันเลยล่ะครับ นักท่องเที่ยวที่ได้นั่งรถเที่ยวรอบๆเกาะไปตามถนนสายเล็กๆ ก็จะได้เห็นทิวทัศน์เพลิดเพลินตา และจะรู้สึกสบายๆกันนะครับ บาหลีนี่มีเสน่ห์แรงจริงๆครับ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกถึงได้มาที่นี่กันไม่ขาดสายไงล่ะครับ ภาพวัดเล็กๆของชาวบาหลีที่สร้างอยู่บนพื้นที่เหมือนเกาะเล็กๆหรือโขดหินขนาดใหญ่ริมทะเล เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก นั่นก็คือ วัดธนาลอดนั่นเองครับ ที่ตั้งของวัดห่างจากเมืองเดนพาซาไปราว ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ชื่อธนาลอดเป็นชื่อที่มีความหมายถึงแผ่นดินที่อยู่ในทะเล วัดธนาลอดเป็นวัดฮินดู มีเรื่องเล่าย้อนกลับไปถึงศตวรรษที่ สิบหก ว่ามีนักบวชฮินดู ชื่อดางฮยางนิราธา ซึ่งมาจากเกาะชวาตะวันออก ได้นำศาสนาฮินดูมาเผยแพร่ในเกาะบาหลี โดยท่านได้บำเพ็ญเพียรอยู่ที่แห่งนี้ จนชาวบ้านเกิดความเลื่อมใส จึงสร้างวัดธนาลอดนี้ขึ้น เพื่อบูชาเทพเจ้าแห่งมหาสมุทร เนื่องจากชาวบาหลีจะไม่บูชาเฉพาะเทพแต่เพียงอย่างเดียว จะต้องบูชาสิ่งที่ชั่วร้ายหรือวิญญาณชั่วร้ายตามไปด้วย เพื่อเป็นการรักษาดุลยภาพครับ เพราะถ้าบูชาแต่เทพเจ้าฝ่ายดีเพียงอย่างเดียว ไม่บูชาฝ่ายตรงข้ามด้วย อาจจะส่งผลร้ายได้ จึงต้องบูชาทั้งคู่ครับ บ้างก็มีตำนานเล่าเพิ่มเติมไปว่า หัวหน้าหมู่บ้านในยุคนั้น เกรงว่าจะสูญเสียอำนาจของตน จึงได้เดินทางมาขับไล่นักบวชฮินดูท่านนี้ แต่ด้วยอำนาจแห่งสวรรค์ ท่านดางยางนิราธาได้เหวี่ยงสายคาดเอวออกไป และได้กลายเป็นงูนับร้อยตัวเพื่อมาป้องกันธนาลอดแห่งนี้ไว้
The people can pray here when high tide.
แต่บางตำนานก็เล่าว่างูยักษ์นั้นออกมาจากผ้าพันคอของนักบวชเพื่อป้องกันวัดแห่งนี้จากวิญญาณที่ชั่วร้ายรวมไปถึงผู้บุกรุกครับ ปัจจุบันวัดธนาลอดเป็นสถานที่สำหรับการบูชาเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรเพื่อปกป้องคุ้มครองนักเดินเรือและชาวประมง แต่อย่างไรก็ตามรอบเกาะบาหลีก็จะมีวัดอยู่รอบๆเกาะบริเวณริมทะเลเช่นนี้ด้วยกันถึงเจ็ดแห่งครับ คอยปกป้องคุ้มครองเกาะบาหลีอยู่นั่นเองครับ ในยามอาทิตย์อัสดง นักท่องเที่ยวทุกชาติจำนวนมากมาย รวมถึงชาวบาหลีเอง ก็ชอบที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ เราจะนั่งรอชมพระอาทิตย์ตกดินได้หลายมุมนะครับ สถานที่กว้างขวาง วิวทิวทัศน์ของวัดธนาลอดนี้ไม่มีชายหาดครับ แต่เป็นโขดหินที่รับคลื่นทะเลจากมหาสมุทรอินเดียอันรุนแรงนั่นเองครับ ส่วนด้านล่างบริเวณวัดธนาลอดชาวบ้านจะไปทำพิธีได้ก็ในช่วงน้ำทะเลลงเท่านั้นครับสามารถเดินลงไปได้แต่นักท่องเที่ยวจะไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปบนวัดนะครับ คนที่นี่มีความเชื่อว่าถ้าได้ดื่มน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สามครั้ง รวมถึงได้ทำพิธีกรรมเจิมหน้าผากทัดดอกไม้ซึ่งเป็นดอกลีลาวดีรวมถึงได้รับพรจากนักบวชก็จะได้รับโชคดี นักท่องเที่ยวทั้งหลายก็ไม่รอช้าล่ะครับรวมถึงทีมงานอุลตร้าสกายและเที่ยวไปตามใจฝันก็ต้องขอรับโชคดีกับเขาด้วยนะครับตามธรรมเนียมก็เรียกว่าทำบุญตามศรัทธาล่ะครับ ฝั่งตรงข้ามกับวัดธนาลอดก็จะมีถ้ำงูซึ่งเป็นงูเทพเจ้าคอยปกป้องธนาลอดเอาไว้ มีคนคอยเฝ้างูเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาอธิษฐานด้วยนะครับด้วยการใช้มือขวาสัมผัสที่งูเทพนี้เบาๆครับ เป็นความเชื่อที่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่แวะเวียนมาอธิษฐานกันเยอะเลยล่ะครับ เราชาวพุทธในประเทศไทยเองก็คุ้นเคยกับเรื่องราวของเทพเจ้าฮินดูกันอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่รอช้าเช่นกันนะครับที่จะขอโชคและความสวัสดิมงคลครับ การมาเที่ยวบาหลีก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวชาวไทยอย่างนี้แหละครับได้เที่ยวได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ได้ทั้งโชคทั้งลาภทั้งความสวัสดีครบเลยล่ะครับ เมื่อพูดถึงเกาะบาหลี สิ่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของที่นี่ก็คือผ้าบาติกครับ ดังนั้นช่วงนี้เราจะไปดูการทำผ้าบาติกของบาหลีกันครับ
If we want get the color, we need to dye. Yeah, we dye it with the first color.
So you dye?
Yes, we dyeing.
You do the wax? Oh, so this will be here.
Yes, wax. Uh, yes, all of the wax here would be white color inside because the function of wax only to protect the color.
Uh-huh.
Yes. And after we put the wax like this, we dyeing to get the color. Yes.
ที่ร้านนี้เขาจะสาธิตการทำผ้าบาติกของบาหลีให้กับนักท่องเที่ยว ได้เข้าใจถึงวิธีการผลิตแบบแฮนด์เมด
We want get another color, we just uh, cover special part design with wax again to keep the first color, and after that we dye again with the second color with
ลวดลาย ที่เขียนลงผ้าแตกต่างจากบาติกที่อื่น ก็เพราะว่าเป็นลวดลายของบาหลีเองโดยเฉพาะครับ
This one uh, called ikat. This name is sarong. From this thread.
นอกจากนั้นเราก็ยังได้เห็นการทอผ้าและลวดลายบนผืนผ้าทอมือ ซึ่งเป็นลายเฉพาะของชาวบาหลีนะครับ เนื่องจากพื้นเพดั้งเดิมของชาวบาหลีนั้นช่วยตัวเองในการดำรงชีพ การทอผ้าจึงเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของชาวบ้านที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ เขาทอผ้าใช้เองและมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับ ในร้านจะมีการขายผ้าบาติกและผ้าทอมือให้เลือกกันอย่างจุใจครับ ที่นี่เขาเน้นสินค้าที่มีคุณภาพครับ
For temple, we use
และทาง ร้านก็ยินดีที่จะแนะนำเรื่องการแต่งกายของชาวบาหลีให้เราได้รู้จักกันด้วยนะ ครับ
The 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 sarong way is
การแต่ง กายของชายและหญิงชาวบาหลี จะแตกต่างจากคนอินโดนีเซีย
different. I mean the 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 way of sarong.
อื่นๆครับ ที่สำคัญก็ คือ
The ladies is like skirt, and then the man is uh, has like decoration
ผู้ชายจะมี ผ้าโพกศีรษะเรียก ว่าอูดัง นักท่องเที่ยวที่สนใจก็ใส่ได้นะ
on the middle of the sarong like this.
ครับ อ้อ อย่าลืมนุ่งสรงให้เข้าชุดกันด้วยล่ะ
Yeah, yeah, it's a
ครับ
So two piece.
different. Yes, and then this one has uh, for men special we call uh, saput in Bali. Saput, yes.
For waist.
Yes. And then the ladies only use the
ส่วนนักท่องเที่ยวผู้หญิงก็
the sash on the
แต่งกายกันด้วยสไตล์แบบบาหลีแบบนี้แหละครับ
yes, like a scarf, like a long scarf.
Chest is chest the one?
ท่องเที่ยวกันมาทั้งวัน วันนี้รายการเที่ยวไปตามใจฝัน Travel Delight และทีมงาน Ultra Sky ก็จะแนะนำอาหารของอินโดนีเซียกันสักนิดนึงนะครับ เริ่มต้นกันด้วยของทานเล่นที่เรียกว่ากิลูปุก
Tenggiri. Ah, you try first.
จากนั้นก็จะเป็นเครื่องดื่มและอาหารหลักของชาวอินโดนีเซียกันนะครับ
This uh, from shrimp.
อืม
Yeah, shrimp. Yeah. It's egg, fried egg,
อ่าฮะ
tomato, and then cucumber, and then fried rice.
Fried rice. โอเค
And then put,
Nasi goreng
yeah, this.
ก็เป็นข้าวผัดนะครับ มีไข่ดาวนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องเคียงคือผักผักดองต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ข้าวเกรียบปลา ทานคู่กัน
Uh, this sauce just now,
Chili sauce.
chili sauce, and this rice wrap it by,
อ่าฮะ banana leaf.
yeah, banana leaf.
ก็อันนี้ what's the name?
Uh, package nasi timbal. Yeah, yeah,
Package nasi timbal
nasi timbal,
kimbal
timbal.
ก็เป็นไก่ทอดนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปให้นะครับ น้ำจิ้มนะซอสพริก แล้วก็มีข้าวเนี่ย is it steamed rice or sticky rice?
This one sticky rice.
Yes. อ่าเป็นข้าวเหนียวนะครับห่อใบตอง แล้วก็มีปลาเค็มนิดนึงกับอ่าถั่วเหลืองทอด มีเครื่องเคียงเป็นผักสด
Yang yang pedas ya? Yang pedas ambil ya. Ya. Ini sambal yang pedas.
This one is
Sticky rice?
Niki napi niki ge?
เอาละครับ
ไม่รู้อ่ะ
วันนี้ก็พอสมควรกับการท่องเที่ยวในเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียกันแล้ว
Oh, this uh, pepes ayam, chicken.
หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะร่วมเดินทางท่องเที่ยวบาหลีไปกับรายการเที่ยวไปตามใจฝัน Travel Delight ร่วมกับนิตยสาร Happy Plus และบริษัทอุลตร้าสกายจำกัดนี้ ก็รีบสำรองที่นั่งด่วนเลยนะครับ เรารับจำนวนจำกัดเพียงกรุ๊ปละ ยี่สิบห้า ท่านเท่านั้น รีบโทรมาจองที่นั่งได้ตามหมายเลขนี้เลยครับ จะได้ไปสัมผัสกับบาหลีด้วยประสบการณ์จริงของท่านเองนะครับ และพิเศษสำหรับ ห้า ท่านแรก จะได้รับของที่ระลึกพิเศษจากทางรายการครับ ทีมงานรับรองความประทับใจกับทริปการท่องเที่ยวครับ หากท่านผู้ชมต้องการชมรายการย้อนหลังสามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaiphirom ดอท ที วี ครับ และท่านผู้ชมที่แนะนำหรือติชมรายการผ่านทางอีเมล ทางนิตยสาร Happy Plus ก็ยังคงมอบนิตยสารเพื่อเป็นการขอบคุณให้เช่นเคยครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ